ศศิภาเดอะมูฟวี่ ตอนพ่อมดกระป๋อง
Good morning สวัสดีพวกเรา
เฮ้ยสวัสดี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 พวกเราแล้วสวัสดี
โอ้ย
วันนี้น่าชื่นตาบานกันเหลือเกินเนาะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราได้ยินข่าวกันว่าแถวบ้านเราอะจะมีงานดอกไม้บานพวกเราไปกันไหม
เฮ้ยไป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  เราไปด้วยเราไปด้วย
แล้วก็เราจะเอาเครื่องดื่มอะไรไปงานล่ะ
มันจะเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอ่ะพวกเราลองช่วยกันคิดลองช่วยกันออกแบบ กันหน่อยสิว่าเราจะทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเนี่ย เราจะมีส่วนผสมของอะไรบ้าง
อืมส่วนผสมก็มีหลายอย่างนะ
เอ๊ะ
ใช
น้ำหวาน่บ้านเธอมีผลไม้เยอะนี่ เรา เอาผลไม้บ้านน้ำหวานดีกว่าไม่มีสารพิษ
เอ๊ะ
ได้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 ถ้างั้นเราไป
อ่ะแล้วฝั่งผู้ชายล่ะฝั่งผู้ชายจะอะไร
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไป
ฝั่งผู้ชายจะทำอะไรที่จะดังเป็นฝีมือเธอโชว์ดี
อ้าว ใหญ่ชอดกลบ
นะ
ทำอะไรกันอยู่น่ะ
อ๋อเรากำลังปอกมะม่วงอยู่น่ะอุ้ย
โอ้ใช่เลย
ก็หนอ อ๋อ เออดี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 
กำลังทำร้านมะม่วงกันอยู่ใช่ไหมล่ะดีดีดี โอเคงั้นแยกย้ายกันไปคิดสืบก่อนนะ
เดี๋ยว เรา
แล้วเดี๋ยวจะเจอกันที่งานวันดอกไม้บานนะจ๊ะ
เออ จะ จะ เดี๋ยว โห เอาว่ายังไงกันบ้างตกลงเครื่องดื่มเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออยังเสร็จไม่เสร็จเลย
โอเค
อุ้ยเสียงอะไรวะ
ไม่รู้ดิ ลองฟังดูดิ แล้วก็ยังฟังไม่ออกเลย มันก็แปลกๆใหญ่ลองไปดู
เออคือมันคืออะไรอะ
มันคือเสียงอะไรวะ
เนี่ย
ก็ว่าเสียง
เฮ้ย ใครได้ยินเสียงอะไรในกระป๋องมั่ง
ได้ยินได้ยิน
เราดินอ๋อเรารู้แล้วมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราไปเอามาก่อนนะพวกเธอ
เฮ้ยแต่ระวังนะใหญ่
เออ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 
นะ อย่าให้หลุดมือล่ะ
นี่
แล้วว่าไม่ปลอดภัยแน่ๆเลย
นี่ไงกระป๋อง นี่ไงเราเจอแล้ว
ถือดีๆนะ
ไอ้กระป๋องบ้าน เราจะต้อง
ถ้าหล่นมือนี่ก็
เขย่าให้พังให้ดู
เอ้ยระวังนะระวังนะ
เฮ้ย
เขย่าเหรอ มีเสียงอะไรบ้าง
มี
เขย่าอย่
เนี่ยมันดังอยู่ในกระป๋องแหมนี่
เฮ้ย
าให้หล่นมือก็แล้วกัน
เฮ้ยเธอลองเอาไปให้เพื่อนๆดูหน่อยดิ
แล้วว่าต้องมีลางสังหรณ์แน่
ใช่ใช่เฮ้ยกลัวจังเลย
เอ้ยเราไม่เห็นกลัวเลยโอ้ยกระป๋องมันอาจจะมีอะไรขนมอะไรอยู่ในนั้นก็ได้โอ้พวกเธอก็กลัวเลยไม่เข้าท่าเข้าทางว่ะ
มันก็ไม่แน่นะ
ระวังหล่น
ๆหลบนั่นเลยจะมีเสียง
ระวังหล่น
พี่ใหญ่กระป๋องตกแล้ว
ระวังกระป๋องหล่น
เฮ้ยกระป๋อง
ไอ้เหี้ยกระป๋อง
ระวังโดนนะคะคน
ฮะบอกแล้วเชียวหล่นจริงๆด้วย
<laughs>
พูดไม่ได้ครับ พูดไม่ได้คำต้องเลย
ไอ้แม่ไอ้พ่อมดเฮ้ยข้างหลังพ่อมดตัวนั้นทำไม
เฮ้ย
ตัวอะไรอะแก
ว่าแล้ว
ไอ้มันถือพ่อมดตัวเฮ้ย
ขอบใจมากที่ปล่อยเรา
โอ้ยกูว่าแล้ว
โอ้ย
<laughs> ขอยืดเส้นยืดสายหน่อยละกัน
เราไม่ผิดเลย
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเราหนีดีกว่าเว้ยตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ
ไปเถอะพี่อ้อมปล่อยให้คนที่ไม่กลัวอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
ี นี่พวกเธอจะหนีก็หนีพวกเธอจะหนีก็หนีไปเถอะแต่เราไม่หนีหรอกเราสู้พ่อมดให้ดูคอยดูเหอะ
อยู่ใกล้
จะสู้ได้เหรอ
ใช่ใช่
ใช่เว้ย
พี่ใหญ่จะสู้พี่ใหญ่จะสู้ไปคนเดียวเราไปแล้วนะ
ๆเอางี้
เราสู้ไม่ได้เลยว่ะ
ได้ยินว่า
ไอ้ใหญ่
จะมีการจัดงานดอกไม้บานใช่ไหม
ใหญ่
ใช่แล้วทำไมอ่ะจัดการงานดอกไม้บานแล้วทำไมเหรอ
เออ เห็นว่ามีการประทำเครื่องดื่มกันด้วยใช่ไหมล่ะ <laughs>
เอ้า พ่อมดอยู่แต่ในกระป๋องแล้วพ่อมดจะรู้ได้ยังไง
เฮ้ยอย่าไปเถียง
มีพลังก็แล้วกัน
ก็ฟังเขาไปก่อน
เอาละ นั่นเครื่องดื่มอะไรของเจ้า ยื่นมาให้ข้าทำไม ข้าไม่เอา
ก็ให้แกกินไงแกจะได้เลิกเป็นพ่อมดไงล่ะไอ้แก่เอ้ย
เฮ้ยแล้ว
ดื่มเถอะ
เฮ้ยใหญ่
เครื่องดื่มชนิดเนี้ยถ้าพ่อมดได้ดื่มแล้วพ่อมดจะหน้าตาหล่อขึ้นจริงไหมพวกเรา
อย่าให้มันเลย
เออใช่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 
เฮ้ย
ไม่กิน ข้าจะเสพเวิบมน
ต้อง กิน
โอมเพียง
ต้องกิน
เฮ้ย
เราพละกรรม
แน่เลย
เราไม่บังปัน ฉันเกลียดเธอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
<laughs>
ไม่ใช่ มันยังไงกันแน่
อะไร ก็ไม่รู้อ่ะมัน เฮ้ย
เอ๊ะนั่นน้องน้องหวานนี่ น้องน้องหวานมาทำอะไรตรงเนี้ย อ๋อ หิ้วของมาพลังเลยน้องหวานน้องหวานทางนี้ทางนี้เอาอะไรมาเหรอ
นี่ค่ะ หนูเอาน้ำแอปเปิ้ล
ฮะน้ำแอปเปิ้ลโอ้ย ยาย ลบพี่ชอดพี่ตั๊ก
อะไร
จอมมาเร็วน้องน้องหวานค่ะเอาน้ำแอปเปิ้ลมาให้พวกเรา
อะไร อุ๊ยอยากกินชอบอยู่พอดีเลย
เฮ้ยอะไรวะเราจะไป เรายังอยากจะกินอยู่พอดีเลยแต่ว่าเราจะไปจากไอ้หาพ่อมดนี่ยังไงดีวะ
ไปยังไงอ่ะ
เอา
ไปไม่ได้หรอกเฮ้ย
เออไม่น่าเลย
ฮ่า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 ตอนนี้ทุกคนตกอยู่ในมนต์สะกดแล้ว
มัน
ยังไงก็ออกจากมดไม่ได้หรอก
ย่างเครื่องดื่มกันเองละ
ไม่
ฮ่า
กัน ข้าจะเริ่มมันให้ทั่วหมู่บ้านเลย
ยายยาย
โอ้โหเอ้ย
แกเอาเครื่องดื่มแอปเปิลเนี้ยไปสาดอีตาพ่อมดคนนั้นทีนะ เฮ้ยนี่แน่
หลบทันค่ะหลบทันไปแล้วเรียบร้อย
เฮ้ยมันหายไปแล้วอะ
ไปละ ไปแล้วไม่ทันละ
อะไรวะ
เดี๋ยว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 หยุดหยุด
อัดแล้ว
มันหายไปทางนู้นนี่ไงนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวข้าเองเดี๋ยวข้าเอาไปสาดเอง
เอาสาดเลย
เออ แน่นะ
ไม่นะ
พวกแกมันเสียดายของ
อุ้ยแน่เหมือนกันนะเนี่ย
เอาก็ไอ้พ่อมดมัน
<laughs> ไม่โดน
มันไม่ได้
เพราะถึงยังไงเพื่อ
มันไม่ได้กลัวนะ
ข้าก็จะเสริมให้เป็นเจ้าทะเลาะกันอยู่ดีละ
เฮ้ย เดี๋ยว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 
<laughs>
ช่างเถอะช่างเถอะมันเสียดายของ
ไป ละ
พวกแกแหงนหน้าขึ้นดิมันอยู่บนหัวพวกเราอะ
เฮ้ย
เออ เห็นอยู่เห็นอยู่
โอม
เห็นอยู่
เหลือมา
ขอให้พวกมันทะเลาะกัน <laughs> ไปละ
ไอ้พ่อมด
น้ำหวานเครื่องดื่มตรงนั้นน่ะเอามาโชว์หน่อยสิ
ไอ้พ่อมด
ฮ่า
นี่ไง
เรานะอันนี้มันของเรานะ
ไอ้พ่อมด
เฮ้ยเอามานี่เอามานี่ เอาไปได้ไงอ่ะ
เอามางี้
เฮ้ยนี่เราแย่ง ไอ้ไม้กวาดพ่อมดบ้านนี่ได้แล้วทำยังไงดีวะทุกคน
เอามา
หักเลยพ่อมดจะได้ไม่มีขี่
จะเอาได้ยังไงสูงขนาดนั้น
เออ
นี่ไง
เราเอาไม่ได้เลย
เราเอาไม้กวาดพ่อมดมาได้แล้วเนี่ยทำยังไงดี
ใช่เลย
หักเลยพ่อมดจะได้ไม่มีขี่พ่อมดจะได้กลับไม่ได้ไงล่ะ
เอา เอาไปเผาไฟเอาไปเผาไฟ
เฮ้ยนี่นะ
โอ้แน่นอนว่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ
แน่นอน
ฉันว่าทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ ดูสิตอนนี้โชดลบใหญ่กำลังตกอยู่ในเวทมนต์แล้วล่ะ อะไร
นั่นน่ะสิทะเลาะกันใหญ่เลย
นั่น พวก นั่นพวกเขากำลังทะเลาะกันแล้วนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่กั๊กพี่กั๊กท่าทางสามคนเนี้ยกำลังเหม่อลอยอะไรกันเนี่ยเราเข้าไปหากันก่อนไง
เออ
พี่ชอด รู้สึกตัวหรือเปล่า
อ๋อ มันก็ ยังไงไม่รู้อะบอกไม่ถูก
ยาย ยายเขาเป็นยังไงบ้าง
เราไม่เป็นยังไงทั้งนั้นอ่ะพวกเธอออกไปกินไก่เราให้หมดเลยนะไป
ยาย
เฮ้ยใหญ่
เฮ้ย
เฮ้ยเธอจำเราไม่ได้เหรอพวกเราเองนะ
เฮ้ย ใจเย็นสิ
ทำอะไรกันอ่ะ
ใจเย็นสิ
นี่พวกเธอสามคนจำพวกเราไม่ได้หรือเนี่ย
ไปออกไปไกลนะไอ้พ่อมดบ้า
เออ
ไม่ได้ใครไม่รู้
ออกไปไปไปออกไปเลย
น้ำหวานพวกเขาเป็นอะไรกันอ่ะ
พวกแกไปก่อนเถอะพวกแกไปก่อนเถอะ เราไม่รู้ว่าใครวะ
เอ๊ะเราว่าเราเอาน้ำแอปเปิลนี้ให้พวกพี่เขาดื่มดูสิ
เอองั้น แกก็ไปให้ดิข้าไม่กล้าว่ะข้ารู้สึก เดี๋ยวข้าโดนลูกหลงอ่ะ หรือว่าข้าไปเป็นเพื่อนดี
เอ๊ะอันนี้ดิ
เอางี้
แกไม่กล้า
อันนี้
เราก็ต้องให้พี่ตั๊กกับพี่อ้อมช่วย
อันนี้
เอองั้นแกก็ไปชวนพี่ตั๊กกับพี่อ้อมสิ
พี่คิดอะไรออกแล้ว คือพี่กับพี่อ้อมปรึกษากันแล้วว่า มันน่าจะมีวิธีผ่านคำสาปอยู่ เออ วิธีเอ๊ะ ทำไมมีอัสลักเขียนนะเขียนไว้ว่า ความที่จะสอนการที่จะถอนคำสาปให้ได้ คนนั้นจะต้องแข็งแรง แล้ว คาถาถอนคำสาปก็คือ เรา ยังไงดีนะ เราเป็นเพื่อนกัน มีน้ำใจแบ่งปันฉันรักเธอเหรอ
เออมันน่าจะใช่อย่างมั้งอ่ะ
แล้ว
ใครไปของคำสาปไอ้พวกมด
เราจะ
งั้น
เราต้องทำให้พ่อมดกลับที่เดิมคือในกระป๋องใช่ไหม แล้วกระป๋องนั่นมันแตกไปแล้วทำไงอ่ะ
ใช่ ไม่รู้ดิอันนี้ กระป๋องมันยังไม่น่ามันไม่น่าจะอะไรได้หรอกมั้ง รีบไปกันเถอะเพราะว่าตอนนี้สามคนนี้กำลังทะเลาะกันแล้วอะไปไปไป
บ้านน้ำหวานปะ
ชอดพี่ชอดพี่ชอดใหญ่ใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นๆก่อน
อ่ะ
ไปไป
นะมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
รับชอบใหญ่ใจเย็นๆใจเย็นๆกัน
ไปไป
ใจเย็นๆกัน
ค่อยค่อยๆพูดแล้วนะ อะไรกันเนี่ย
อ้าว ใหญ่ ใหญ่ใหญ่เธอตั้งสติก่อนนะเธออย่าเพิ่งโวยวายนะนี่พวกเราเองนะ
พี่ใหญ่จำหนูได้ไหม
นี่แกไม่ไปเลยแม่ไอ้พ่อมด
เฮ้ย อะไรวะพี่ใหญ่หนูไม่ใช่พ่อมดหนูจอมเอง
เรา ไม่ใช่พ่องดนะพวกเราเป็นเพื่อนของเธอไงใหญ่พี่ชอด
ไม่ได้ผลแล้วว่า
ไว้
ไม่
แสดง
แกเนี่ยไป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 
ได้ผลแล้วว่าพวกเรา
เขาจำใครไม่ได้อุ้ย
ไอ้พ่อมดนี่
จะไปไหนก็ไปเถอะ
แสดงว่าไอ้พ่อมดนี่อ่ะ มันต้องไม่ปล่อยเราไปแน่เลยอ่ะ
นั่นดิ
แน่นอน
มันต้องทิ้งเราไว้นี่แน่เลยพ่อมดนี่
ไม่ปล่อยหรอก
เอาอย่างนี้
ไม่ปล่อย
สงสัย พี่ตั๊ก เอาคาถาบทนี้มาเดี๋ยวหนูจะลองใช้ อะไรที่มาหลอกล่อดู
ไม่ได้ไม่ได้พวกเราต้องท่องพร้อมกัน อ่ะทำตามนะ เราเป็นเพื่อนกัน
เราเป็นเพื่อนกัน
มีน้ำใจแบ่งปัน
มีน้ำใจแบ่งปัน
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
อ่ะ สงสัยจะไม่รอดละ เอาพวกเราพร้อมกันนะ หนึ่งสองสาม เราเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนกัน
มีน้ำใจแบ่งปัน
มีใจแบ่งปัน
ฉันรัก
ไปกัน
ฉันรักเธอ
เธอ
เฮ้ย
โอมเพียง
เพียง
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่แน่ใจนะ
อ่า
มาเนี่ย อ้าวจอม เอาพี่ตั๊กอ้อมน้ำหวาน
ก็จำได้ละ
เฮ้ยนั่นพวกเขานี่หว่า
เออนั่นพวกเขานี่หว่าเฮ้ย
ใช่
แต่
ไม่ใช่พ่อมดที่ไหนหรอกว่าแต่ว่าพวกเธออะจำเหตุการณ์อะไรนี้ได้ไหม
เราจำได้แค่ว่าเราได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อยู่ในกระป๋องแล้วเราก็เดินไปเอากระป๋องบ้านั่นมาแค่นั้นเอง แล้วก็ทำ
นั่น
แล้วก็จำ
มันหล่น
แหละจากนั้นก็จำไม่ได้แล้ว
ไม่ได้อีกเลย
แล้วก็ทำหล่น พอหล่นแล้วกระป๋องมันแตกก็กับฝากระป๋องมันเปิดแล้วมันก็เลยเกิด
ใช่ใช่
การที่เกิดขึ้น
แล้วก็จำไม่ได้อีกเลย
โอ้เอ้ย ฟาดเคราะห์ไปทีนะพวกเธอนะ
เฮ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
ถือว่า ผันเออผันมาก็แล้วกัน
ที่ช่วยเหลือกันขอบคุณมากนะ
เออ เป็นไปได้ยังไงอ่ะคาถาถูกกล้าได้ยังไง
อุ้ยไอ้พ่อมันมาตกป่ามันมาแล้ว
เดี๋ยว
มันมาละ
อยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
มันมาละ
เอาพวกเรา
เจ้า
รวมพลังพร้อมกันนะคะ หนึ่งสองสาม เราเป็นเพื่อนกัน
เราเป็น
มีน้ำใจแบ่งปัน
กัน
ฉันรักเธอ
มีน้ำใจแบ่ง
เออ
เอ้ยเอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไงอะมันเป็นไปได้ยังไงอะ เชิญมากันอีกเอาพวกเราพร้อมกันหนึ่งสองสาม เราเป็นเพื่อนกัน
เราเป็นเพื่อนกัน
มีน้ำใจแบ่งปัน
มีน้ำใจต่างเตียงกัน
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
ชัยโยสำเร็จแล้ว
เจ๊
เ
ก็ต้องขอบใจทุกคนมากนะ
พวกเราไปฉลองกันเถอะเครื่องดื่มน้ำหวานยังมีอีกเยอะเลยใช่ไหมน้ำหวาน
เอ้ย
ใช่แล้ว
เจ็บสักทีเฮ้ย
อุ้ยว่าแต่ว่าเรา
เอ้ย
แต่เดี๋ยวก่อน
กินน้ำแอปเปิลนี่ให้อิ่มดีกว่า
เดี๋ยวก่อน
ก็ต้องขอบใจทุกคนมากนะ
มันอยู่ในกระป๋องอะเราจะเอากระป๋องไปทำลายมันยังไงดีอะ เพื่อไม่ให้มัน
มันต้อง
หลุดออกมา
มันต้องมันต้องทำลายด้วยไฟอัคคีพร้อมมีคาถาสะกด
อุ้ย
แล้วก็เผาใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใครใครใครจะทำก็ทำไปเถอะนะไอ้กระป๋องบ้าเนี่ยไม่อยากยุ่งละ
เออ
อุ้ยขนลุก
โอ้ยไม่ต้องยุ่งหรอกใหญ่
ตายค่ะ
รับรอง
พอเถอะ
จะไม่มีข้อมาให้พวกเราได้หวั่นหวั่นแน่นอน
ฮะ
ก็ดีก็ดีละ อ่า
เราไม่น่าไปท้ามันเลยอ่ะเราไปท้าไอ้แก่พ่อมดนั่นน่ะซวยเลย
ไม่เป็นไรใหญ่เรา
เอ้ย
ใช่เองไปลบหลู่มันอ่ะ
เกือบไปแล้วมาเล่า แล้วพวกเธอสามคนก็
แต่ก็อย่า
ไหนๆเรื่องก็จบแล้ว
ทะเลาะกัน กันเอาทะเลาะกันเอาอ่ะ
กิน เรามากิน
ทีหลังก็อย่าลบหลู่เลยอย่าลบหลู่ เอ้ยเจออย่างนี้
ใช่ จงไปสู่คติแบบความโหดร้าย
ดีนะที่ว่า ดีที่เพื่อนๆมาช่วยได้ ไม่งั้น
พอดีสมัยตอนเด็กๆอ่ะเราชอบเล่นอะไรแผลงๆซะด้วย
อ๋อ
เราก็เลยไม่เชื่อว่าแม่มดพ่อมดยังมีจริงอยู่ในโลก
อืม
อ๋อแต่ก็เชื่อก็ดีแล้ว
ถูกต้อง
อืมใช่ใช่
นะถือว่าเราสามคนปลอดภัยแล้วแหละ
เออไหนๆเรื่องก็จบแล้วเรามาฉลองกันดีกว่า
พวกเรา ปลอดภัยกันนะพวกเราก็จะได้แยกย้ายกัน
ใช่ใช่ใช่เพราะว่างานมันดอกไม้บานเริ่มขึ้นแล้วเราไปกันเถอะไปกันเถอะแล้วพวกเราไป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 
เอาไปกันเถอะไปกันเถอะ ไปไปไป